ไคหรือ แปดทะเล หมายถึงบ่อน้ำทั้งแปด อันเป็นสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญในหมู่บ้านน้ำใสโอชิโนะฮักไค สะพานและเส้นทางต่างๆจะพาคุณไปรอบบ่อน้ำที่แสนสงบสุขเหล่านี้ ทั้งบ้านหลังคาฟางโบราณ หาดวิทน้ำที่หมุนอย่างเชื่องช้า และวิวภูเขาไฟฟูจิอันน่าทึ่ง ทั้งหมดนี้จะพาคุณย้อนกลับไปสู่อีกยุคหนึ่ง หมู่บ้านเล็กๆแห่งนี้เป็นเหมือนสถานที่พักผ่อนแสนสันโดษ ไม่ว่าคุณจะมาเยี่ยมเยือนในช่วงเวลาใดของปีก็ตาม ต้นไม้ที่เขียวชอุ่มตลอดปีกระจายตัวอยู่ท่ามกลางต้นเมเปิลที่ผลัดใบเป็นสีอำพันสดสวยในเดือนแห่งฤดูใบไม้ร่วง ส่วนในฤดูหนาว หิมะช่วยสร้างบรรยากาศอันแสนมหัศจรรย์ให้แก่หมู่บ้านอันเงียบสงบแห่งนี้ ที่นี่เป็นจุดหมายยอดนิยมที่มักจะมีผู้คนมากมายอยู่เสมอ แต่ถึงกระนั้นก็ตามย่านนี้ก็ยังคงรักษาความสงบไว้ได้เสมอ หอทั้งแปดของหมู่บ้านน้ำใสหมู่บ้าน
ที่สังเกตเห็นเมื่อนั้นก็คือนักท่องเที่ยวนี่ หลายหลีหนาหูหนาตานะครับ ทางเดินนี่แน่นไปหมดเลยนะครับ มันจะมีไอ้ลำธารเล็กๆครับน้ำไหลตลอด ตรงนี้ก็เป็นจุดไฮไลท์จุดสำคัญของ ของหมู่บ้านนี้นะครับ หมู่บ้านอ่า หมู่บ้านน้ำใสเนี่ยแหละสื่อเป็นภาษาอังกฤษว่าโอชิโนฮักไกนะครับโอ้ภาษาญี่ปุ่นว่าโอชิโนฮักไกนะครับ เห็นน้ำใส สะอาดดี จนมองเห็นสาลายเขียวๆ งามงามหลายดี ใสเป็นตาตะกแตนในวันเฮาว่านะครับ นักท่องเที่ยวเต็มเลยนะครับ ครับ ทุกคนก็อยากมาสัมผัสเนาะอยากมาไต่สะพานบนนี้นะครับ ตอนนี้ ชูสองนิ้วแล้วก็มาชูสองโป้นะครับว่าดีหลายชื่นชมหลาย นะครับ
ตอนนี้เรายืนอยู่
เออคนสิบรรยายอย่างเนาะ
กลางสระน้ำนะคะ บริเวณกลางสระน้ำในหมู่บ้าน น้ำใส เอ่อโอ โคโนะ ฮักไก ตรงนี้คือน้ำที่ไหลลงมาจากภูเขาฟูจิยาม่านะคะ ถือว่าเป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์จริงๆก็คือเป็นน้ำแร่ธาตุรักษาโรคภัยไข้เจ็บได้ เราก็จะมากรอกไปรับประทานกันน้ำใสแล้วก็
อืม
เย็น
น้ำศักดิ์สิทธิ์ นะครับ จริงๆเลยคือน้ำแร่
ได้แล้วนะคะ
มีคุณประโยชน์ต่อร่างกาย
ถ่ายถ่ายนัก จุด กรอบน้ำแร่ธาตุนะคะ ของหมู่บ้านน้ำใสหมู่บ้านก็โอชิโนะฮักไก นะคะน้ำนี่ไหลมาจากภูเขาฟูจิยาม่านะคะแล้วก็เชื่อว่าเป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์สามารถใช้รักษาโรคภัยไข้เจ็บได้จริงๆก็คือเป็นน้ำที่มีแร่ธาตุนั่นเองนะคะคนโบราณใช้รักษาโรคภัยไข้เจ็บปัจจุบันก็คือน้ำบริสุทธิ์
โอเค
ดูดูคุณลุงดูนักท่องเที่ยว
ครับก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ พวกเขาก็ เดินทางเข้ากรุงโตเกียวเพื่อที่จะไป ชมราตรีนะครับ ของเมืองโตเกียว ว่าสิเป็นแนวใดก็ขอเชิญติดตามได้ในคลิปหน้าครับ ราตรีที่ โตเกียว นะครับ เขตชินจูกุ สวัสดีครับ